ใบเฟิร์นกินข้าวค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะ กับอะไรคะนี่คะ ปลากระป๋องค่ะ มากินข้าวใบเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์นกินข้าวแลงค่ะ ข้าวแลง นี่เวลาเท่าไหร่แล้วคะ 2 ทุ่มค่ะ 2 ทุ่มค่ะ กินข้าวกับใบเฟิร์นนะคะ อร่อยค่ะ ใบเฟิร์นจะจิ้มให้ดูนะคะ คำเล็กๆค่ะ จิ้มปลากระป๋องนะคะ อ้ำค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อร่อยค่ะ นั่งเฉยๆค่ะ นั่งเฉยๆค่ะ นั่งเฉยๆ ดูท่านั่งเฉยลูก ดูท่านั่งกินข้าวซะก่อน ธรรมดาที่ไหนคะ อ้ำอีกคำค่ะ อ้ำ เก่งค่ะ อร่อยค่ะ รสข้าวเหนียวค่ะ ร้อนๆค่ะ อร่อยมากค่ะ ไปไหนลูก เปียกกวางน้อยมานั่งด้วย อ๋อ กวางน้อยมานั่งมาเป็นเพื่อนค่ะ อ๋อ กวางน้อยมาเป็นเพื่อนนะคะ ป้อนกวางน้อยด้วยค่ะ โอ้ย กวางน้อยไม่กินค่ะ ใบเฟิร์นกินเลยค่ะ อ้ำ เก่งมากเลยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ